ลังจากที่เฮ็ดบิบิมบับไปมื้อวานนี้แม่นบ่ซุมเจ้า ยองสวัสดีค่ะทุกผู้ทุกคน ก็ได้บอกออมม่าไปว่า ออมม่า มื้ออื่นน่ะขออีกแหน่เด้อ อาน่ะแซ่บหลาย ออมม่าก็เลยว่าโอเค โอเค ซอโย อาราซอโย ออมม่าว่าเข้าใจแล้วค่ะ ว่าซั่น มีผู้ใดรอสูตรยำผักอยู่บ่ แล่นมาบ่ทัน จะขึ้นไว้ให้หน้าจอ ออมม่าลาวโฮยเครื่องเรียบร้อยเบิดซุสิ่งอย่าง เป็นแล่นมาก็คือลาวคนแล้วเรียบร้อย ก็เลยว่าใส่อันนี้เด้อลูก ใส่อันนี้เด้อลูก ใส่เท่านั้นเท่านี้ แล่นมาถ่ายบ่ทัน ของออมม่าถ้าเป็นผักแบบนี้นะคะ สิบ่ใส่กระเทียมเด้อ จะใส่แค่ที่ขึ้นไว้ให้เด้อจ้า ก็ตามตบท้ายด้วยงาคั่วหอมๆ ไปบดก่อน หรือว่าสิขยี้ขยี้คือออมม่าก็ได้ หอมๆ นี่ซื้อมาแต่ตลาดเด้อซุมเจ้า ในตลาดน่ะเขาสิคั่วขายเป็นถุงเป็นถุง อาจจะซื้อกลับมาเทื่อละสองถุง แล้วก็สิมาใส่กระปุกแบบนี้ไว้ ตบท้ายด้วยชังกิรึม คือน้ำมันงาเกาหลีนั่นเอง สอบถามมาว่า พี่เบน น้ำมันงาเกาหลีที่ไทยมีขายไหม เบนไม่แน่ใจว่ามีขายหรือเปล่า เบนแนะนำน้ำมันงาของจีนนะคะ ในโลตัสหรือว่าแมคโคร ฉลากสีแดงๆ บอกว่ายี่ห้อนั้นน่ะหอมแฮง อร่อยมาก มาซิมแล้ว อ้อย คือเค็มแท้ ว่าซั่น ว่า เอาเฮ็ดจั่งใดล่ะแม่คือเค็ม เป็นหยังบ่เป็นหยัง ใบมันเค็ม ก้านมันบ่เค็ม ว่าซั่น ใส่สิโลน้ำปลาไปหลายโพด เสร็จแล้วเรียบร้อยก็ใส่กล่องเอาไว้ในตู้เย็น ที่เหลือเราก็จะมายำกันวันนี้ บ่แม่นยำ เฮาสิมาเฮ็ดข้าวยำเกาหลีหรือบิบิมบับ ถั่วงอกที่ลวกไว้เมื่อคืนนี้ แบบบ่ได้ใส่หยังเด้อค่ะ ถั่วงอกเกาหลีลวกเปล่าๆ ลวกน้ำร้อนเปล่าๆ ตามด้วยกิมจิ มักได้หลายใส่หลายได้เลย ว่ามาใส่กิมจิหลายไปกว่าเนี้ยมันจะแซ่บ คือเบนมักกินไงซุมเจ้า เป็นโคชูจัง ประมาณนี้ได้เลย นี่ละ ปรุงแค่นี้ละ ปรุงส่ำนี้พอเลย เลคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ไปกินตามร้านเกาหลีเขาก็จะให้เฮาคนเองแม่นบ่ เฮือนนี่นะมักความสะดวกสบาย ง่ายซะ คนให้แล้วแล้วก็จบ จะจัดจานให้สวยงาม เอาข้าววางที่จาน ผักวางไว้คนละแจ แล้วก็ตักโคชูจังโปะลงตรงกลาง ตามด้วยไข่ดาว เนี่ยมันก็จะเป็นจานที่สวย ถ้าอยากกินแบบอร่อยๆ แบบลูกทุ่งลูกทุ่ง บ้านเบนได้เลยค่ะ เป็นการกินแบบลูกทุ่งของพวกเรา นู่นนี่คนที่จะต้องมาคลุก น้ำต้องใหญ่แหน่จักหน่อย ค่อนข้างที่จะปวดมือปวดแขน ไปนำแล้วก็จ่มไปนำ เอาซ้อนอีหยังมาให้ฉันคน ตอแหละตอแหละอยู่ว่าซั่น ปล่อยให้นางคนไป มาดูไข่ดาวออมม่า มันบ่เค็ม ใส่เกลือลงไปอีก ก็ตามด้วยพริกไทย จะไงล่ะ โซเดียมมาเต็มมื้อนี้ ถ้ากินน่ะ ไข่ดาวต้องเป็นไข่ดาวที่มันบ่สุก ไข่ดาวเยิ้มๆ มันจั่งสิแซ่บ มันจั่งสิเข้ากันเด้ คนเสร็จหน้าตาสีสันมันก็จะเป็นตาแซ่บแบบนี้ สิมีความคล้ายข้าวหมาแหน่จักหน่อย <laughs> แต่มันอร่อยนะ เออ คันได้เฮ็ดกินแล้วน่ะสิติดใจ เบนขอออมม่ากินมื้อที่สองแล้ว จะเบื่อก็ช่าง ลูกสะใภ้บอกว่าอยากกิน ออมม่าก็พร้อมที่จะจัดให้ทันที อย่าละเนาะ เฮาอยากกินเนาะ เฮือนนี่นะ เป็นเมนูที่ออมม่าเฮ็ดเขาก็กินง่ายค่ะ เป็นเมนูแปลกๆ มาบ้านนี่นะ ค่อนข้างคิดยากนำเพิ่นแหน่จักหน่อย เฮือนนี่จะบ่ค่อยติอาหาร กินเทื่อแรกแล้วบ่มักก็คือจะบ่กินอีก ตามสเต็ป ไข่ดาวคนละฟองโปะหน้า มังใหญ่ๆ นี่เบนถามโอปป้าช่างแล้วว่า พี่ช่างเอากะละมังใหญ่ๆ